บ่าวสาวลังเข้า เสียงแคนเสียงสูง ทุ่งลำโพงเอ้ยใจลงตุง เสียงแคนเสียงซอ เอาแล้วออ ตีแล้วออ มาช่วยกันก่อนอีสานน้อง บ้านของเฮา สวดๆ นะพี่น้อง สวดๆ นะ เอาอีก เอาหยังอีกบาดเนี่ย
เมื่อกี้ก็พระเอกวัดเอาคนน่ะ
ฮะ
พระเอกวัดเอา นางรำแต่ละคน
พี่น้องเอ้ย ก็ส่ำนี้ละ บ้านเฮาม่วนซื่นฮอแซว ตามฤดูกาล วันนี้กา เอาสำนีเนาะสาวนางรำ2,000ที่กราบขอบพระคุณทุกท่านทุกผู้ทุกคนที่มาร่วมเป็นเกียรติ ให้เพิ่นอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ชุ่มอยู่เย็นเจริญรุ่งเรืองในวาระ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ของท่านเจ้าภาพ คุณพ่อ ทวไรแม่ราตรีพระเอกวัดศิวดล หอบญาติพี่น้อง ขึ้นมาบนบ้าน เฮือนหลังใหญ่หลังงามคฤหาสน์ ของคุณพ่อเอ็นเฮา ญาติพี่น้องทุกท่านทุกผู้ทุกคน เนาะบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคล ก็จะได้ประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญ ตามที่ตามข้องตามประเพณีอีสานบ้านเฮา การสู่ขวัญถือว่าทำตามขนบธรรมเนียมประเพณีตามฮีตตามข้อง ให้เกิดความสิริมงคล เมื่อนี้พ่อใหญ่จารย์มงคล มันก็ต้องเป็นมงคลละเนาะ พ่อใหญ่จารย์มงคล เล่ามีสื่อมงคลเล่าก็ได้ไปสู่ขวัญในงานมงคลต่างๆย้อนสื่อว่ามงคล คำว่าบ่เป็นมงคลนี่บ่มีคันพ่อใหญ่มงคลมา มันต้องมีมงคล ฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญพี่น้อง บ้านกระย่อม มาร่วมเป็นกำลังจิตกำลังใจให้ท่านเจ้าภาพ
มีโชคมีชัยค่ะขึ้นบ้านใหม่
นั่งเอาตามใจชอบ เอาที่สบายใจเด้อ เจ้าภาพเพิ่นก็สิ
นี่คือมาดิ
ดอก
มีแต่ผู้งาม
ไปผูกแขนเด้อแม่ปลา คุณแม่ขึ้นไปพุ่นละ อยู่นำลูกนำหลานใกล้ๆนี่ละ
1 2 3 4
พระอาจารย์มงคลก็สิสู่คนให้สู่คนนั่นละเมื่อเนี่ยผู้ใดมาร่วมการร่วมงาน ผู้ทุกคน มาร่วมประกอบพิธี บายศรีสู่ขวัญ
ๆเอาจัดไหมจัด
เสียบใส่ก็ได้ ให้มันงาม
เหลือท่านี่เจ๊
นี่หูจักถ่าย
1 2 3 4 5 6 7โอ้เหลือหลายอยู่ เหลือหลายอยู่เหลือหลายอยู่
โอเคคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ก่อนนะคะพี่น้องขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ